สวัสดีครับพบกับผมเอิร์ธนะครับ วันนี้เอิร์ธอยู่ที่ MG ลำลูกกาคลอง4นะครับ วันนี้เอิร์ธจะพามาแนะนำเจ้าตัวรถนะครับ ด้านหลังเอิร์ธเลย คือเจ้ารถไฟฟ้า MG4 รถไฟฟ้า 100%ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 425 นะครับ พิเศษสำหรับตัว MG4 นะครับ ตอนนี้ได้รางวัลการันตีรถไฟฟ้ายอดเยี่ยมแห่งปี 2023 นะครับ และผู้ใช้จริงโหวตเป็นรถคุณภาพเยี่ยมนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอิร์ธจะพามาดูว่า รถที่เอิร์ธจะส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้เป็น ได้ชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาชมนะครับ เบื้องต้นนะครับรถที่เอิร์ธโชว์นะครับจะแต่งด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ก็จะแต่งเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดสเกิร์ตที่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นแบรนด์ของ Sporty Sonic นะครับ กิมมิคของตัวชุดแต่งตัวนี้นะครับ จะมีแถบสีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงหรือว่ากับตัวรถนะครับ ครับ ก็จะมีแต่งเท่ๆแบบนี้เลย มาดูกันด้วยล้อแม็กที่เอิร์ธแถมให้นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก ขอบ 18 นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้มีลาย 10-20 ลายให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ความชอบ พร้อมกับตัว ครอบเบรกนะครับ สามารถเลือกสีได้เช่นกัน ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆอย่างนี้รับประกันตัวยาง 1 ปีล้อแม็ก 1 ปีนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นของเจ้า MG4 นะครับ เดือนนี้นะครับพิเศษมีส่วนลดสูงสุด 170,000 บาท หรือลูกค้าเลือกรับเป็นโปรฟรีดาวน์แถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ก็ได้นะครับ รีบด่วนนะครับ ก่อนส่วนลดรัฐบาลจะปรับนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรเอิร์ธได้เลยคือ 0925705021 แล้ววันนี้เดี๋ยวเอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เอิร์ธด้วย แล้วคลิปหน้าเอิร์ธจะมาลงอะไร รอชมกันครับ สวัสดีครับ